ตามที่กรมปศุสัตว์มีนโยบายเรื่องการขับเคลื่อนฟาร์มมาตรฐาน โดยเป็นการป้องกันโรค แล้วก็เป็นลักษณะของการยกระดับคุณภาพของสินค้าเกษตร ซึ่งในฟาร์มเลี้ยงไก่พื้นเมือง หรือฟาร์มเลี้ยงไก่เขียวพาลีนั้นก็จะเป็นเรื่องของมาตรฐาน GFM หรือ Good Farming Management นะครับ ซึ่งมาตรฐาน GFM นั้นเนี่ยจะเป็นมาตรฐานที่เตรียมความพร้อมของเกษตรกร แล้วก็ฟาร์มเข้าสู่ตัวมาตรฐานตัวอื่น ซึ่งจะเป็นผลดีต่อกระบวนการผลิตสัตว์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสัตว์ปีกในจังหวัดอุตรดิตถ์คำว่ามาตรฐาน GFM นั้นอาจจะดูยาก ดูเกษตรกรจะเข้าถึงได้ยาก แต่เมื่อเราได้ดำเนินการทำไปแล้วเนี่ยก็จะพบว่าเรื่องมาตรฐานนั้นไม่ใช่เรื่องยากต่อไปครับ โดยมาตรฐาน GFM นั้นมีเป้าหมายเพื่อการลดโรคระบาด ลดปัญหาเรื่องของการดื้อยาของเชื้อโรคต่างๆ และเป็นปัญหาที่สำคัญ และก็สร้างความปลอดภัยให้กับผู้ผลิตและผู้ค้า ซึ่งมาตรฐาน GFM จะมีข้อกำหนดตามมาตรฐานอยู่ 8 รายการครับ รายการแรกจะเป็นพื้นที่การเลี้ยงไก่พื้นเมืองและโครงสร้าง ตรงนี้ก็จะหมายถึงโรงเรือน ล้าวนอน เรื่องของการฆ่าเชื้อก่อนเข้าฟาร์ม การเปลี่ยนรองเท้า หรือมีการโซนแยกสัตว์ป่วย ในมาตรฐานกลุ่มที่ 2 ก็จะเป็นพูดถึงเรื่องการจัดการโรงเรือน ล้าวและอุปกรณ์ ตรงนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของการทำความสะอาดโรงเรือน การจัดให้มีอุปกรณ์ป้องกันตนเอง เช่นรองเท้า ถุงมือ แมส ปิดปาก แล้วก็มีสัตว์ป่วย เราก็ต้องป้องกันตรงนี้ด้วย ในเรื่องที่ 3 องค์ประกอบที่ 3 ก็คือเรื่องการจัดการยานพาหนะ อาจจะต้องแบ่งสัดส่วนนะครับ เกษตรกรต้องแบ่งสัดส่วนโซนที่เป็นที่จอดรถ ไม่ให้รถเนี่ยวิ่งเข้ามาถึงในฟาร์ม เพื่อป้องกันโรคระบาด แล้วก็องค์ประกอบที่ 4 คือเรื่องการจัดการบุคคล ไม่ให้คนภายนอกเข้ามา เพราะบุคคลภายนอกนั้นอาจจะนำเชื้อโรคเข้ามาอยู่ในฟาร์มได้ หรือคนที่ป่วยก็ไม่ควรเข้าในฟาร์ม องค์ประกอบที่ 5 ด้านการจัดการสุขภาพไก่ ในมาตรฐานนี้ก็จะมีจุดพักไก่ที่นำมาจากภายนอกที่เกษตรกรซื้อมาจากภายนอก ก็ต้องมีโซนกันไว้สำหรับการพักนะครับ มีการทำวัคซีนป้องกันโรคระบาด โรคนิวคาสเซิล โรคอหิวาเป็ดไก่ โรคหลอดลมอักเสบ หรือกรณีที่ไก่ตาย ก็จะต้องมีจุดฝังหรือจุดเผาซากที่ชัดเจน แล้วก็องค์ประกอบที่ 6 ก็จะเป็นการจัดการอาหาร อาจจัดการน้ำหรือยาสัตว์นะครับ น้ำที่เลี้ยงไก่ต้องสะอาดนะครับ แล้วก็มีที่เก็บอาหารแยกเป็นสัดส่วน ไม่อับชื้นนะครับ แล้วก็มีการเก็บยาเก็บวัคซีนในที่ที่เหมาะสม ตัวองค์ประกอบที่ 7 ก็จะเป็นการจัดการข้อมูลครับ เกษตรกรก็จะมีการจดบันทึกข้อมูล มีการ บันทึกว่าใครเข้าใครออกทำวัคซีนเมื่อไหร่ซื้อไก่มาเท่าไหร่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ประเด็นสุดท้ายประเด็นที่ 8 ของมาตรฐาน GFM ก็คือมีการจัดการสิ่งแวดล้อมครับ เพราะว่าการจัดการสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ การกำจัดมูลสัตว์ การกำจัดน้ำเสียที่เกิดจากการเลี้ยง ก็ต้องมีการจัดการให้เรียบร้อย ทั้งหมดนี้เนี่ยนะครับ หากเกษตรกรหรือผู้ประกอบการฟาร์มเลี้ยงไก่เขียวพาลีเนี่ยได้ดำเนินการตามมาตรฐาน GFM แล้วเนี่ยจะส่งผลดีต่อการประกอบการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภค ทั้งลูกค้าในประเทศและต่างประเทศ เพราะมาตรฐานนี้ใช้กันทั่วโลกนะครับ สะดวกต่อการเคลื่อนย้าย การขนส่งไก่ ปลอดภัยต่อโรคระบาด และอื่นๆอีกหลายประการ ซึ่งจะส่งผลดีต่อเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นกับธุรกิจฟาร์มไก่เขียวพาลี หรือช่วยสร้างเศรษฐกิจฐานชีวภาพนั่นเองครับ